สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมจ๊อดรถไถซิ่งครับ วันนี้เราพามา สูบน้ำหว่านนาปังนะครับ วันนี้ครับเมื่อวานหลังจากไปสูบสระหลวงมาก็ ได้เรื่องครับเมื่อวาน ครึ่งประมาณ สูบสองดึงน้ำเมื่อวานก็2-3 ชั่วโมงครับเมื่อวาน ปลาก็พอได้อยู่ครับเมื่อวานปลาเลี้ยงครับสระหลวงปลาเลี้ยงครับสระโรงเรียนครับวันนี้ก็ มาสูบน้ำหว่านข้าวต่อครับวันนี้ ช่วงนี้งานเยอะจริงๆครับช่วงนี้ครับ ไม่ค่อยมีเวลาพักเวลาผ่อนนะครับช่วงนี้ ครับบรรยากาศครับบรรยากาศทุ่งนาครับมาครับ FC ครับวันนี้ครับ FC ตามเอาสติ๊กเกอร์ครับวันนี้ครับ FC ครับ วันนี้ <laughs> FC มาครับวันนี้ครับวันนี้ FC ให้ FC มาช่วยหว่านข้าวครับวันนี้
FC กระตือเฮฟ กระตือเฮฟกระตือเฮฟ
FC ไม่ใช่หว่านข้าววันนี้ครับครับอีซิ่งตามมาเลยครับผมไม่ต้องบอกครับมาไหมครับวันนี้ครับ <laughs> อีซิ่งตามมานะครับสูบประมาณครึ่งชั่วโมงครับเอาแค่น้ำพอราดเอาโรตารี่ตีดินแล้วก็ ครับโรตารี่ก็เอามาแล้วครับเนี่ย หว่านไอ แค่สูบแค่น้ำพอราดครับแล้วก็เอาโรตารี่ปั่นแล้วก็หว่านเลยครับเพราะว่าดินไถพักไว้ประมาณ 2-3 วันแล้วฟางคงจะเน่าแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ พามาดูครับ นี่ครับทำตามได้ครับแบบนี้ครับประหยัดเงินประหยัดน้ำมันประหยัดอันนี้หมดเลยครับนี่ ชาวนายุคนี้ต้องใช้หัวใสครับ นะครับสายพานยาวนะครับคาบทีครับ นะครับสูบแป๊บเดียวครับ สูบแป๊บเดียวได้น้ำเยอะๆเลยครับดูบรรยากาศทุ่งนาครับ ชิวๆครับวันนี้บรรยากาศดีมากเลยครับ เหมาะการหว่านข้าวครับ ข้าวก็แช่ไว้แบบงอกแล้วครับ งอกมากเลยครับต้องเอาน้ำใส่อีก ปกติน้ำคลองมานะครับแต่ว่าเขาปิดแล้วครับ นี่เราแบบทำแบบชิวๆครับไม่ได้คิดอะไรมาก บรรยากาศทุ่งนาครับ ชิวๆครับ นี่ก็หา ของป่ากันครับวันนี้ครับอยู่ทุ่งนาครับ งานสูบก็เรื่อยๆครับช่วงนี้ครับงานสูบก็มาเรื่อยๆครับ สูบซิ่งครับสูบซิ่งครับ จัดไปครับนี่ <laughs> ฮะ ไม่มีไม่ได้มาเหรอ เอาทำไม
เออมีว่าจะไปแยกเขาดูขึ้น
ขึ้นมาเปล่าเลย
ฮะ
ครับน้ำเขาปล่อยมาก็สูบใส่ครับสบายๆ สูบน้ำครับสูบน้ำครับ น้ำเยอะมากครับในสระครับ อาจจะสั่นๆนิดครับไม่ได้ถอน <laughs> อาจจะสั่นๆนิดๆครับไม่ได้ถอนนะเนี่ย ก็ใกล้สูบเสร็จแล้วครับมาตั้งสูบประมาณสักได้10 กว่านาทีแล้วครับก็จะน้ำก็จะได้เต็มแล้ว ก็เอาสูบใหญ่มาครับ ใหญ่มา นี่บรรยากาศดูครับ ให้ดูรอบๆครับให้ดูรอบๆ ครับ สูบน้ำครับสูบน้ำครับ ครับ บรรยากาศ ตั้งสูบไม่ถึง10 นาทีครับน้ำ จะเต็มแล้ว ก็จะได้โรตารี่ลงตีแล้วครับจะได้หว่านข้าวครับผม ก็ หว่านข้าวครับ ไม่มีอะไรทำครับเลยเอาข้าวมาหว่านเล่นๆไม่มีงานมาทำ เหมือนน้ำใกล้จะพอแล้วครับเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งมาการแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆครับผมก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผม